ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทิวก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วค่ะ และหนังตัวอย่างที่ทิวเจอ reaction ในวันนี้ก็คือหนังเรื่อง เอเลี่ยน โรมูลัส แต่วันนี้ทิวจะมา reaction ตัวอย่างหนังแบบคนที่ไม่ได้ติดตามแบบจริงจัง ก็คือแบบตอนนี้ทิวจำไม่ได้แล้วว่าเอเลี่ยนมันมีแบบกี่ภาค ทิวก็เลยจะมาทำ reaction ตัวอย่างหนังแบบคนที่ไม่ค่อยจะรู้อะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนสักเท่าไหร่นะ ดูซิว่ามันจะตื่นเต้นไหมทุกคน หรือว่ามันจะแบบ เอ๊ะ อะไรไง อะไรเงี้ย โอเค แต่ก่อนอื่นเราจะมาอ่านเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องย่อ ขณะกำลังกวาดล้างส่วนลึกของสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง กลุ่มนักล่าอาณานิคมอายุน้อย ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในจักรวาล โอเคค่ะ มันมีตั้งสามตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่าง หนึ่ง สอง สาม ไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่อง เอเลี่ยน โรมูลัส นะคะ ก็ดูพร้อมๆกับทิวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครดูแล้วก็ดูอีกรอบนะคะ ตัวอย่างแรก โอ้
Come on, help me, please. No, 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 I don't know what it is. Get it away from me. Come on, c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 ome on.
Run.
ว้าว ว้าว ก็คือความเอเลี่ยนภาคแรก มันกลับมาอีกแล้ว มันอยู่ในยานอวกาศ ตัวอย่างแรกทิวคิดว่ามันให้บรรยากาศแบบเก่าๆกลับมาแบบนี่คือหนังเอเลี่ยนที่ทิวอยากดู ที่มันอยู่ในยานอวกาศที่มันลึกลับ ที่มันแบบว่าค่อนข้างจะหาตัวมันไม่เจอ มันเป็นเหมือนแบบสถานที่ที่ทิวคุ้นเคยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอเลี่ยนแลบลิ้น
Is this really where you want to spend the rest of your life?
You know I don't.
Then this is our only ticket out of here.
What's happening?
There's something in the water.
What do you mean there's something in the water?
I don't know, there's just something in the fucking water. Fucking thing's hunting us.
Open the door, come on.
Run.
Are you sure you want to do this?
เอออยากดูมากเลย <laughs> อยากดูหนังเรื่องนี้มากเลย คือทุกคนทิวกำลังรวบรวมสติอยู่ทุกคน คือโอเค ดูแล้วนะ มันมีแบบ story มันมีว่าทำไมต้องไปที่นั่น ทำให้น่าติดตามอย่างแรก อย่างที่สองก็คือนักแสดงคือน่าดึงดูดมาก แล้วก็เอเลี่ยน เอเลี่ยนภาคเนี่ยมันดูหยีดูแหวะ ทิวคิดว่าวิธีการจู่โจมของเอเลี่ยนมันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะ แต่ว่าฉากที่มันจู่โจมอะตอนเนี้ยคือมันดูหลอนกว่าเดิม มันดูแบบอีฉากแรกฉากก่อนอะไรเงี้ย เออ เอเลี่ยนมันก็ดูน่ากลัวอย่างเงี้ยแหละ มันก็คือพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาใช่ไหม แต่อันเนี้ยเอเลี่ยนพุ่งแบบของจริง เนี่ยแหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นสำหรับเอเลี่ยนนะ ในหัวทิวอะเออ ใช่เนี่ยแหละเอเลี่ยนมันคือหลอนจริง น่ากลัวจริง มันแหวะ แล้วมันก็เยอะ แล้วมันก็จู่โจมแบบอย่างเงี้ย มันพุ่งเข้ามา แล้วเราก็ได้เห็นความแบบชอนไชของเอเลี่ยนอะเออ เนี่ยคือความอีความแอะที่แบบ โอ๊ย เอ้ย คือแบบ ตอนนี้ทิวอยากดูมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อตัวอย่างที่สามของ เอเลี่ยน โรมูลัส กันนะคะ
Are you sure you want to do this? There she is. You want to break in and steal highly regulated equipment.
This could be our only ticket out of here. Should be in and out in thirty minutes.
Welcome to the Romulus Space Station.
This place gives me the creeps. What the hell is this?
โชว์จริงๆผู้กำกับ
I don't know.
ใช่ใช่
The fuck was that?
ยังไม่รู้
Yo!
Stop playing around, man. Just get up.
I'm not playing around, there's something in the water.
What do you mean there's something in the water?
I don't know, there's just something in the fucking water.
อีกแล้ว
Run.
อีกแล้วอืมอืม
Are you all right? Navarro, Navarro. I don't know what to do.
Whatever comes, we'll face it together.
Let's go.
Impact event in five, four, three, two, one.
อืมความแหวะแหวะสุดในสุดสุดมากในหัวของทิวมันมีแบบแหวะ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 มากอ่ะอีนั่นอ่ะที่มันของเอเลี่ยนอ่ะล้วงเข้าไปในคอแบบยาวมากคือเห็นอ่ะเห็นทุกอย่างอ่ะแล้วแบบโอ้โหมันมันแหวะมากแต่นั่นแหละมันคือสิ่งที่ทิวอยากเห็น <laughs> นี่คือบรรยากาศของหนังเอเลี่ยน ฉากเอเลี่ยนจู่โจมที่ควรจะเป็น และทิวก็คิดว่ามันเจ๋งมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูหนังเต็มนะคะทุกคน อุ้ยอยากดูอะอยากดู ไม่รู้ว่ามันเข้าเมื่อไหร่นะ ไหนดูซิ คือ <laughs> ทิวกำลังดูลอกหนังอยู่ โอเค ทุกคนไปละ โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง เอเลี่ยน โรมูลัส นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย